ผมพามาดูนะครับ Fortuner Leader นะครับ ก็ราคาเนี่ยคงเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ อย่างท็อปสุดเลยเนี่ยก็คือรุ่น V นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย1,560,000 บาท นี่คือเกรด Leader รุ่นท็อปสุดนะครับ ก็เอาหน้าตาของ Legender เนี่ยมาใส่ให้มันดูหล่อขึ้น มีเสียงเรียกร้องไงว่าอยากได้หน้าตาแบบ Legender แต่จริงๆอ่ะรุ่นปกตินะครับที่เป็น 3 รุ่นเดิม มันก็ไม่ได้หน้าตาขี้เหร่นะ เราเคยทำรีวิวกันไปใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้ก็คือเป็นหน้านี้ละปลายโมเดลใช่ไหมก็ทำอะไรได้ก็ทำก็จะเห็นว่ามีงานตกแต่งนะครับ อย่างเช่น งานกระจังหน้าเป็น 2 ชั้นนะครับ เหมือนกับ Legender แล้วก็ใช้เป็นสีแบบสีดำเป็น No Black นะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 3 เกรดล่างเนี่ยมันแบบนี้ไม่ได้เป็นไฟหน้าแบบ Legender นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light คือผมก็ไม่ได้มองว่ามันดูขี้เหร่นะ ก็ดูโอเคของมันนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดูแพรวๆแบบ Legender ไง ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ LED ของเดิมก็เป็น LED แต่ว่าพอเป็นหน้า Legender เนี่ย มันก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่บริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น LED แต่ไม่ได้เป็น Sequential ไง ถ้าเป็น Legender เนี่ยไฟเลี้ยวเขาจะแบบวิ่งเป็น Sequential ใช่ไหมอันนี้เขาก็แบบไม่มี แต่ภาพรวมเนี่ยฮะก็เหมือน Legender เลย Leader เขาก็โชว์ว่าฉันนี่ขายเยอะ นะครับ เป็นผู้นำนะเป็นผู้นำในตลาดนะครับ ใครๆก็ต้องคิดถึง แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับคุณสุภกรรัตนวราหะนะครับที่จะมาให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็แนวทางของรถยนต์รุ่นใหม่นะครับของทางโตโยต้าในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ Fortuner เนี่ยถือว่าเราเป็นแชมป์แล้วจุดด้อยที่ผมมองเห็นตอนนี้ก็คือเรื่องของอายุตลาด เรามองว่าการมีการปรับรูปแบบในการทำการตลาดในครั้งนี้ครับมีการปรับหน้าเอาหน้า Legender มาใส่ในรุ่นล่างลงมาเนี่ยเรามองว่ามันจะยืนระยะยอดขายที่อีกนานแค่ไหนครับ
จริงๆเราค่อนข้างมั่นใจใน Fortuner นะครับด้วยตัวผลิตภัณฑ์เองแล้วก็แน่นอนเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของการใช้งานเรื่องความคงทนของรถแล้วก็อรรถประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดีจริงๆตัว
ครับ
Leader ที่เราออกมาใหม่เนี่ยไม่ได้เพื่อ sustain ยอดขายจริงๆเราคาดหวังที่จะมี market share เพิ่มอย่างที่เรียน
อื
นะครับเพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเริ่มต้นนะครับแต่ว่าอยากได้รถที่ตอบโจทย์การใช้งานแล้วเนี่ยมีความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง
ม ครับ
safety ที่ใส่เข้ามาให้ด้วย
ก็คือคนที่ซื้อในรุ่นที่เป็นอย่าง Leader เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความคุ้มค่าขึ้น
ใช่ครับ
ได้หน้าตาเหมือนกับ
ครับ
Legender
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นลายเดียวกันกับ Legender เลยนะครับ แต่ว่าลดขนาดลงมาเหลือเพียงแค่ 18 นิ้วนะครับ ก็จะรัดกับยางไซส์เดิมนะครับ 265 60 R18 เป็นแม็กแบบสีเทาแล้วก็ปัดเงาเป็น two-tone ช่วงล่างเหมือนเดิมนะครับ ช่วงล่างไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับ จากเดิมมีเพียงแค่การแต่งหน้าทาปากนะครับให้เหมือนกับรุ่นที่มันแบบตัวท็อปๆฉะนั้นหมายความว่าช่วงล่างก็จะไม่ได้เหมือนกันกับพวก GR Sport หรือว่าอย่าง Legender ก็เซตมาเน้นแบบว่าเน้นใช้งานทั่วไป ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ 2.4 มันก็จะได้กำลังเครื่องยนต์ที่ 150 แรงม้านะครับ แรงบิดก็ 400 นิวตันเมตร ก็จะไม่ได้แรงติดเท้าเหมือนกับ 2.8 ลิตรนะครับอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้โตโยต้าครองใจคนตั้งแต่เริ่มขายเปิดตัวครั้งแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยรถยังได้รับความนิยมอยู่ครับอะไรเป็นจุดเด่นของโตโยต้า
อย่างที่ทราบกันดีนะครับเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเรื่องของความสบายใจในการใช้งานนะครับเรามีศูนย์บริการที่ครอบคลุมแล้วก็เรื่องอะไหล่ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับในความเป็นโตโยต้าเรามีความคงทนแข็งแรงในการใช้งานนอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่เราพยายามเสริมอยู่ตลอดเวลานะครับเรามีการเข้าไปพบปะลูกค้านะครับเพื่อทราบความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าแล้วก็นำมาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง
คิดว่ารุ่นใหม่ที่หลายๆคนแบบกำลังถามหากันสำหรับในกลุ่มกระบะหรือแม้แต่ Fortuner ก็ตามเนี่ยคิดว่าเราน่าจะได้เห็นกันประมาณเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอย่างแน่นอน
ที่ผมถามเนี่ยผมถามแทนแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่ถามคำถามเด็ดผมถามแล้ว <laughs> นะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องรอบคันนี่ใส่มาเหมือนกันนะครับกล้องรอบคันอันนี้คือเขาใส่มาตั้งแต่ปีที่แล้วละกล้องรอบคันเนี่ยแต่ว่าฟังก์ชันจะไม่เหมือนกับกล้องรอบคันใน Legender นะบันไดข้างเป็นสีดำเป็นดำด้านมือจับประตูยังเป็นแบบสีโครเมียมอยู่ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแบบ four link นะครับแล้วก็มี roof rail นะครับทำมาเป็นสีเทาได้นี่ด้วย Blind Spot แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert เดิมเนี่ยไม่มีถ้าเราจำกันได้นะครับเขาใส่มาในรุ่นที่เป็นตัว Commander ไงรุ่นพิเศษ Limited พันคันก็คือเอาเครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยไปแต่งแล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของ Blind Spot และ Cross Traffic Alert ตอนนี้รุ่นนี้นะครับ โอเคละนะครับมาละ Blind Spot และ Cross Traffic Alert นะครับคันนี้ก็เป็นสีขาวมุกนะครับก็จะต้องเพิ่มเงินมากขึ้นกว่ารุ่นปกตินะครับก็บวกเพิ่มเติมขึ้นไปด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับด้านท้ายก็ มีการใช้งานคาดตรงกลางนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็อักษร Fortuner ก็เป็นสีดำหมดเลยเป็นพื้นเดียวกันเพิ่มโลโก้ Leader ไม่สวยเนาะแบบมันเรียบไปหน่อยไฟท้ายเป็น LED อันนี้สวยอยู่แล้วนะครับ Fortuner นี่เขาแบบไฟหน้าไฟท้ายก็สวยอยู่แล้วเสาอากาศ shark fin ก็เจ๋งนะเพราะว่าบางเจ้าเขาไม่ได้เป็น shark fin นะคือไอ้ของพวกนี้เขาเก่งนะครับเรื่องแบบการพัฒนาภายนอกตัวรถให้มันดู modern เนี่ยโตต้าเก่งแล้วก็พวกสปอยเลอร์ในตัวนะครับไล่ฝ้าสติกเกอร์60 ปีต้องมีนะแล้วก็ชายล่างนะครับเป็นสีดำเงาเฮ้ย ได้ล้อแม็กเป็นล้ออะไร นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเห็นไหม ก็เหมือนเดิมนะครับ เบาะพับ เบาะแขวนไม่ต้องไปบ่นอะไรกันเยอะแล้วเนาะอย่างนี้แหละต้องรอแบบ New Gen เท่านั้นว่าจะมีการพับเบาะเรียบหรือไม่ เนาะในการเก็บเบาะ ที่เหลือ แรงเหมือนกัน นี่ ภายในนะก็ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบบว่าไปตกแต่งให้มันดูเป็น Leader เท่าไหร่ก็เหมือนเดิมครับหลักๆแล้วภายนอกหล่อขึ้นแล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะแบบชอบ หน้าแบบ รุ่นปกติมากกว่าระบบปรับอากาศแยกฝั่งซ้ายขวานี่เพิ่มเติมตั้งแต่ปีที่แล้วละเกียร์อัตโนมัติ6 สปีด นะครับมี paddle shift ให้ด้วยในรุ่นนี้คือข้าวของเขาก็โอเค ราคาอาจจะแพงกว่าบางเจ้า แล้วก็ข้างใน ที่ใส่ของมี Eco Mode Power Mode ในการขับขี่ให้นะครับเบรกมือไฟฟ้ายังไม่มาเนาะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ Wireless Charge หรอ ต้องไปเล่นรุ่น Legender เนาะขึ้นไป ครับนี่พวก Cool Box พวกนี้ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ Airbag นี่โตโยต้าเขาเจ๋งเรื่องพวกนี้นะครับให้ Airbag เยอะนะครับ กระจก เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าได้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีปลั๊กไฟด้วยในรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้เป็นขับ2ไม่ใช่ขับ4ขับ4อย่างที่ผมบอกไปจะเป็น 1,560,000 บาทรุ่นนี้ก็ไม่ถึงสินะครับ 1.4 ล้านกว่า 1.4 ล้านกว่าตัวรถเนี่ยจะได้แผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 ทุกรุ่นย่อยนะครับอันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Leader เนี่ยคุณก็จะไม่ได้พวกฟังก์ชัน Safety Sense นะครับระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเสี่ยงต่อการชนนะครับพวกนี้คือจะไม่ได้แต่ว่าเพิ่ม Blind Spot แล้วก็ Recall Traffic Alert เข้ามาราคานะครับเริ่มต้นนะครับที่รุ่น 2.4G นะครับขับ2นะครับราคาอยู่ที่ 1,371,000 บาทนะครับขยับขึ้นมานะครับเป็นรุ่น 2.4 Leader V ราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับแล้วก็ท็อปสุดเลยนะครับเป็นรุ่น 2.4 V ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 1,560,000 บาทแล้วก็ถ้าหากว่าคุณนั้นไปเลือกสีแดงนะครับ Emotional Red นะครับหรือว่าสีขาวมุกแบบนี้นะครับก็ต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 บาทครับ